ครับหมอเขาบอกว่าโรคนี้ถ้าเกิดกับเด็กอะ
อืม
เด็กไม่สามารถตอบเราได้ ก็คือเขาอะครับบอกเราว่าเขาเห็น ภาพสมมุติเราเห็นภาพเป็นกลมๆ
อืม
อันเนี้ยเขาเห็นแค่ครึ่งเดียว
หมายถึงว่ามันหายไปอะค่ะ
หายไปครึ่งหนึ่งถ้าอันอดีตนะครับสังเกตคือเขาจะเดินแล้วเตะของ บ่อยมากหลังจากน้องผ่าตัดมาแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่มันแลกกลับมาคือน้องมองไม่เห็นเลย
จริงเหรอ
จริงข้างซ้ายน้องเห็นแค่นี้ครับแล้วก็เห็นเป็นแค่เงาแสงสมมุติเราเอานิ้วเราบอกเขาบอกเป็นมือแต่ไม่รู้กี่นิ้วอันนี้คือสิ่งที่หมอบอกเลยว่า ไม่มีวันกลับคืนนอกจากปาฏิหาริย์เท่านั้น
นี่อาจจะเป็นเคสหนึ่งที่ อยากจะให้ลอง เหมือนเมื่อ2 ปีที่แล้วที่เคยให้ลองกับเคสหนึ่งที่ป่วย เคสนั้นเรามอบอะไรให้กิเลนใช่ไหม
อืม
ส่วนเคสนี้อาจารย์จะมอบสิงห์1 ฟุตไว้ให้นะมาลองว่าน้องจะดีขึ้นไหมเพราะสิ่งที่ผมบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนรักษาน้อง
โชคดีมากเลย
แต่การที่น้องไปรักษาแล้วกลับมาอยู่ในที่ที่เดิมที่ส่งผลให้เกิดเรื่องเสียหายของเรื่องฮวงจุ้ยมันจะมีแต่แค่ทรงตัวกับทรุดลงจะไม่มีดีขึ้น
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ผมเชื่อว่าน้องจะกลับมามองเห็นได้เหมือนเดิม